ภายนอกรอบบ้านนะครับ เริ่มจากรั้วก็จะมีพวกขัด แตกร้าวนะครับ แล้วก็ พวกตะไคร่น้ำ สะอาดความเปื้อนเลอะนะฮะ งานสีอะไรก็เก็บให้ละ นะฮะโดยรวมนะครับผม3ชั้นนะครับ มีน้ำขังในรางนะฮะเดี๋ยวต้องให้แก้น้ำขังในรางนะครับ น้ำขังในรางนะครับ งานปูนปักบ่อแตกร้าวนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะเก็บเดินท่อให้เรียบร้อยนิดนึงทาสีท่อนะฮะปรับบ่อเอียงดินทรุด นะครับดินทรุดหญ้าตาย ครับผม ดินทรุดหญ้าตายนะฮะโดยรอบนะครับผม โอเคต้นไม้ต้นนี้ตัดให้แล้วก็โอเคนะฮะเหลือเรื่องดินทรุดหญ้าตายนะฮะ โดยรอบบ้านนะครับผม เก็บงานเหล็กนิดหน่อยนะฮะ งานเหล็ก โผล่พื้นชั้นหนึ่งนะครับเริ่มจากห้องโถงนะฮะก็จะมีฝ้าไม่เรียบนะครับรอยแตกร้าวรอบเฟรมนะครับจะมีรอยคราบน้ำรั่วเดิมนะครับอยู่1 2นะครับ เก็บขอบหน้าต่างผิวเก็บขอบหน้าต่างนะครับผม นะฮะ เป็นห้องนอน ชั้นหนึ่งนี้นะฮะมีกระจกเป็นรอยนะฮะ เก็บขอบงานปูนนะครับงานสีเหลือแต่เรื่องความสวยงามแล้วนะครับ น้ำเนิ้มเทสไว้ให้แล้วนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีน้ำขังไม่มีน้ำตันไม่มีกระเบื้องร่อนนะครับ บานประตูอะไรโอเคดีนะครับ มาถึงห้องน้ำตัวนี้ นี่ก็จะมีเก็บพวกขอบวงกบนะฮะพวกขอบวงกบ พวกงานบันไดซิลิโคนเลอะเปื้อนเลอะอะไรเงี้ยฮะ เก็บยาแนวนะฮะ ระบบน้ำโอเค กระเบื้องร่อนโอเคนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ก็ ไม่มีอะไรเก็บแค่ความสะอาดเปื้อนเลอะ ขอบวงกบตัวนี้นะฮะตรงครัวนะครับ สรุปชั้นหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผลตรวจชั้น2นะฮะเริ่มจากห้องนอนใหญ่ชั้น2นะครับก็มีพื้นยุบนะฮะตรงนี้นะฮะแนวนี้นะฮะพื้นยุบนะครับแนวนี้นะครับพื้นยุบนะครับ เก็บรอบเฟรมงานปูนนะครับ แล้วเก็บผิวฝ้านะฮะแปะไว้ให้แล้วนะครับ เก็บรอบเฟรมนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะมาถึงห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำตรวจเช็คแล้วระบบน้ำนะครับ ไม่มีปัญหาระบบไฟไม่มีปัญหานะฮะ น้ำขัง โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับห้องน้ำ ความสะอาดยาแนวอีกสักครั้งนะครับผม พอไปถึงระเบียงนะครับ อาจจะมีเก็บผิวตรงนี้หน่อยนะฮะเก็บผิวระเบียงไม่เรียบทางด้านนี้นะฮะ ระเบียงนะครับผม ความสะอาดยาแนวนะฮะ รอยแตกร้าว ตามขอบพวกนี้นะฮะ ความสะอาดเฟรมนะครับ โอเคชั้น2ห้องนอนใหญ่นะครับสรุปประมาณนี้ครับ สรุปโถงชั้น2นะครับจะมียุบยวบตรงนี้นะฮะความสะอาดเฟรมความสะอาดบานนะครับผม ด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะฮะ โคมไฟไม่แนบนะครับผม มาถึงห้องนอนเล็กด้านหลังบ้านครับชั้น2เก็บธรณียุบยวบนะครับเก็บขอบเฟรมนะครับผม แล้วก็ห้องน้ำนะครับผม บานเบียดนะบานติดนะครับบานติดนะครับ อาจจะติดอยู่ช่วงนี้นะฮะบาน ปิดไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ระบบน้ำพื้นเรียบร้อยดีนะครับผม ทดสอบให้แล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับสรุปชั้น3นะครับเริ่มจากห้องนอนใหญ่นะครับ จะเหลือเรื่องรอยแตกร้าวนะครับรอยแตกร้าวนะครับ โคมไฟไม่แนบนะครับ ผิวฝ้าไม่เรียบบริเวณนี้นะครับ โอเค ผิวฝ้าโคมไฟ แล้วก็เรื่องพื้นจะมียุบยวบตามนี้นะฮะที่แปะสติ๊กเกอร์ไว้ให้นะฮะ ยุบยวบตามขอบนะครับยุบยวบตามขอบนะครับ ผมจะแปะสติ๊กเกอร์ไว้ให้นะอันไหนที่ไม่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไฟตัวนี้นะครับยังไม่ได้ต่อสายดินสายกาวให้นะครับ ห้องน้ำเหลือแต่เก็บงานฝ้าตัวนี้นะฮะห้องน้ำนะที่เหลือเรียบร้อยดีนะฮะมาถึงตัวระเบียงสีราวระเบียงอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าสีมันจะดูแบบ ด่างๆอยู่นะครับแล้วก็รอยแตกร้าวนะครับ รอยแตกร้าวรอยแตกร้าวโดยรอบนะครับรอยแตกร้าวนะครับ ภายนอกนะครับถ้าเกิดมองจากด้านนี้ก็จะเก็บรอยแตกร้าวที่พื้นนี้นะครับแล้วก็พื้นนี้นะฮะ โอเคห้องนอนใหญ่นะครับ เล็กด้านหน้าบ้านก็จะมีเริ่มจากพื้นก็จะมียุบยวบนะฮะด้านนี้นะครับประตูนี้ไอ้หน้าต่างปิดไม่สะดวกนะฮะตัวนี้นะฮะ รอยแตกร้าวด้านนอกนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับรอยแตกร้าวด้านนอกนะครับ พื้นกระเบื้องเขาเปลี่ยนให้แล้วนะครับเช็ค slope ให้แล้วนะครับน้ำขัง slope อะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่เรื่องความสะอาดนะครับ ห้องนี้นะฮะกด เทสซ้ำให้แล้วนะครับ โอเคห้องนอนเล็กหลังบ้านนะครับก็จะมีเรื่องพื้นยุบเสียงดังนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเก็บขอบ แตกร้าวรอบหน้าต่างนะฮะห้องน้ำเปลี่ยนพื้นให้ใหม่นะครับผมจะมีเก็บ ความสะอาดในรูนี้นะฮะ มีเศษปูนอยู่นะฮะแล้วก็บานเบียดนะครับผม บานเบียดนะครับผม โอเคเดี๋ยวย้อนไปห้องนอนเล็กนิดหนึ่งห้องนอนเล็ก มีเรื่องของ หรือเมื่อกี้ บานประตูบวมนะฮะบานประตูชิดพื้นแล้วก็บวมอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ให้เปลี่ยนใหม่นะครับห้องน้ำห้องนอนเล็กด้านหน้าบ้านนะครับผมโอเคชั้น3สรุปวันนี้นะครับผม ชั้น1นะครับ โอเคไฟตัดก็คือเขาให้มาเป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วไฟหลุดไฟดูดนะครับชั้น1โอเคครับ